ไปจ้าจินจะพาไปเที่ยวทุ่งนาไปเลยนะ
ไปกระเทศแต่บอกว่าไปเที่ยว
ไปเลย บรรยากาศยามแรง
ตอนกลับเราว่าถือขีดน้ำเด้อ
ฮะ
บอกว่ามันเล่นปืนฉีดน้ำ ถือขีดแล้วเรา
บรรยากาศทางออกจากบ้านนะจ้าไปจะพาไปเที่ยว ไปนา ว้า นี่หมู่บ้านจินเนาะจ้ะ ไป โอ้ว้าวทางไปนามีแต่ขี่งัวขี่ควายเด้อพี่น้องมีดอกคูณงาม อู้บรรยากาศดีดี ไปเลยไปเลยโอ้ย โอ้ย
เล่นน้ำ
<laughs> บรรยากาศดีดี อู้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านเบิดแล้วอุ้ยดอกคูณยางงามเลย สวยงามวิวสวยเนาะโอ้นี่ข้าวสินี่
บ่ยาก
ข้าวหรือยังมากับน้องชายกับหลานหลานหุ่นเต็มรถเบิดเลย ไป
บอกน้ำมันเนี่ย
อู้พี่น้องเขาสร้างบ้านออกมาข้างนอกอย่างไรเลยจินบ่ได้มาโดน นะ
แม่เขาตาม
ไปถึงสวนแตงไปนู้นก่อนนะ
มันบ่มีแสงแล้ว
ก็
ไถนาหมดแล้ว
จะไปดูวิวฐานัง ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ ยามมือแรงมันบ่มีแดด
ตังมานำบ่ตังมานำบ่
โอ้ไม่บอกอ่ะ
บอกว่า
เดี๋ยวเซ็นไว้
เล่นไว้กะ
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งลำสะแทด ลำสะแทดลำสะแทด โอ้อู้เขาไถนาหมดแล้วเหรอ โอ้เขาไถนาหมดแล้วพี่น้อง ไป โอ้นี่เราลำสะแทด
น้ำบ่ หัวลงนี่บ่
ลำสะแทด
ฮะ
เดี๋ยวนะ
บ่
จอดนี้จอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก่อน โอ้ลำสะแทดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้มาจอดลำสะแทดแล้วพี่น้อง นี่ ลำสะแทดบ้านจินนะจ๊ะเนาะ นี่จินเอารถนี่มาให้น้องรถพอ เนาะ โน้พี่น้องเพิ่น นะ โอ้เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กหน่อยจินมาเล่นดีดี นู่นมากับหลานๆ นู่น เมื่อก่อนมันยังบ่มีบ้านคนเลยพี่น้องมันเป็นป่าโอ้นี่วิวงามมากเลย ไปเดี๋ยวจินจะพาเที่ยวต่อไปต่อ
หมดบ่ <laughs> ตัวใหญ่แต่ว่า โอ้พอต้มพอดีเลยตัวนั้น
ทุ่งนาทุ่งนาไปเรื่อยๆเลย
มันเฮ็ดบ้านหมดแล้วกัน
เนาะ เออเมื่อก่อนยังบ่มีบ้านคนตอนนี้เขาเฮ็ดบ้านคนเบิด
มีหมดแล้ว
โอ้ยบรรยากาศเย็นดีเย็นเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ทางไปนาทางไปนาอันนี้
ง่าย
ไหน ไปเรื่อยๆ
เขียนมาอย่าง
เสียงรถจะดังนิดนึงเนาะจ๊ะ โอ้ ไป
ไม่ไปทางตรง
ก็เป็นเหมือนหมอกๆหรือเขา
เอาไฟเนาะ
เหรอ ทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนา เออมันก็เย็นอยู่นะ โอ้ เขาจะเริ่มทำนากันแล้วโอ้โห
ไหนมันตกป่า
ไหนเขามาตกปลาเหรอ ดูสิ อ๋อตกปลาตรงนี้เหรอ
มาเล่นน้ำ
อืม โอ้เขามาหาปลาเหรออ๋อ
บ้านแหเรา
ไป
นอน ไปหน้าหมู
โอ้โห โอ้ย
ว่า
เขาเริ่มจะว่านเข้ากันแล้วเนาะเนี่ย นี่แหละนาบ้านถิ่นจะเป็นแบบนี้ หลานน้องชายหลานหลานหลาน <laughs> อ๋อถึงผนังแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้ผนังก็สูงเนาะ
มันอันนี้หมดแล้วมันต่ำหมดแล้ว
โอ้ ไหนดูผนังดิ
ต้นไม้บังหมดแล้ว
เออเนาะ โอ้ เออ
เรื่องกับสาวโม่ ฮะ
บอล
เที่ยวทุ่งนาเที่ยวนา
เดี๋ยวหน้าอาเพิ่มตรงนี้เสีย
นี่เหรอ
ไอ้คิวให้เลย
ไปเลยไปเลยพี่น้อง โอ้โห จะกลับบ้านแล้วพี่น้องไปเลย ค่ะ นี่เป็นลำสะแทด
ไม่
ไป กลับบ้านพี่น้องบัดนี้ นี่ทางเข้าบ้านแล้วไปเลยเขาไถนาเบิดเหรอ
ไปตามมา
เออ ไถนาเตรียมตัวหว่านข้าวแล้วจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ
นี่โมโคกโม
นู่นทางไปนา อันนี้บัดนี้สิกลับบ้านแล้วมีขี้วัวขี้ควายแน่เนาะ ไปเลย ไป โอ้ยดอกคูณงามงาม สมัยก่อนยังเป็นทุ่งนาอยู่เขาเฮ็ดบ้านมาเบิดพี่น้อง ไปเลย ดอกคูณนี่งามงาม
เนี่ยเออเป็น
เออ โอ้เข้าบ้านแล้วพี่น้องมืดเลย
หอมดอกนี่แต่ว่าดอกยังเขาดอกใบเตย
เหรอ
ดอกผักชี
โอ้ยมืดแล้วพี่น้องยังไงยินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ ทั้งเพจและ YouTube เนาะค่ะเนาะ
ดอกหอมดอก
ยังไงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามืดเลยถึงบ้านแล้วขอบคุณค่ะ
ผักจิกเด้อผักจิกเด้อ